สวัสดีจ้าพี่น้องกระถินน้อยมาแล้วนะจ้ามื้อนี้กระถินน้อยพาพ่อแม่พี่น้องมาเก็บผักขี้เหล็กจ้าอันนี้เอิ้นว่าผักขี้เหล็กขาวเนาะจ้าเนาะนี่มันก็เกิดอยู่นำข้างทางทางเลาะๆใกล้บ้านกระถินน้อยเนาะจ้านี่มีแต่ยอดอ่อนๆงามๆเลยอุ้ยยุงก็กัดแขนค่ะพี่น้อง <laughs> ฝากตบยุงหน่อยนะคะเปียะ <laughs> นี่ค่ะ ฤดูกาลนี้เป็นฤดูฝนเนาะค่ะบางคนอาจจะบอกว่าบ่กินแกงผักขี้เหล็กช่วงนี้ย้านมันท้องเสียอิหยังแต่ว่าบ้านกระถินน้อยคือบ่ได้ซีเรียสเนาะค่ะกินได้ทุกฤดูเลยค่ะอันนี้ก็คือต้นที่มันใหญ่แล้วเนาะมื้อนี้กระถินน้อยจะเฮ็ดแกงผักขี้เหล็กใส่จี่หนังค่ะขั้นตอนแรกกระถินน้อยก็จะมาต้มผักขี้เหล็กก่อนเนาะค่ะอันนี้ก็เป็นเทคนิคที่กระถินน้อยนำมาแชร์เนาะค่ะคือต้มผักขี้เหล็กจั่งใดให้มันจืดเร็วบ่ขมแล้วก็ยังเป็นแบบว่าเป็นใบๆสวยงามบ่มุ่นบ่เละเนาะค่ะเนาะก็คือเราต้มน้ำให้เดือดก่อนค่ะน้ำแรกพอน้ำเดือดเราใส่ใบผักขี้เหล็กลงไปเนาะค่ะ ใบผักขี้เหล็กพอใส่ลงไปแล้วนี่บ่ต้องคนเนาะจ้ะแต่ใส่วิธีการเอาทัพพีแบบว่าคมๆเน็กๆให้มันจุ่มลงไปในน้ำเนาะจ้ะเนาะแต่ว่าบ่ต้องคนเนาะทีนี้เราก็จะปล่อยถิ้มไว้ต้มไปอีกสักประมาณ5-10 นาทีเนาะจ้ะให้ผักขี้เหล็กมันสุกแล้วก็แบบว่าคายน้ำความขมอิหยังต่างๆออกมาเนาะจ้ะนี่ค่ะพอสมมุติเราต้มไปแบบว่าจนถึงแบบว่าประมาณ5 นาทีแล้วเราก็จะตักขึ้นมาจ้ะแล้วเราจะเอาไป แช่ในน้ำเย็นเนาะค่ะน้ำเย็นแบบบ่ต้องเย็นจัดก็ได้ค่ะเป็นน้ำอุณหภูมิปกติเนาะค่ะนี่ค่ะแช่ประมาณจั่งซี้เลย นี่ค่ะใบผักขี้เหล็กมันก็ยังจะแบบว่ามีความสวยงามอยู่เนาะค่ะเฮ็ดจั่งซี้อยู่3รอบเนาะจ้ะเนาะนี่มันสิจืดแซ่บดีบ่มีความขมแน่นอนอันนี้ก็ครบ3น้ำเรียบร้อยแล้วค่ะกระถินน้อยก็จะไปเตรียมเฮ็ดแกงผักขี้เหล็กเนาะค่ะขั้นตอนต่อไปกระถินน้อยก็จะเอาหนังงัวหรือว่าหนังควายก็ได้ค่ะที่เพิ่นขายตามท้องตลาดเนาะค่ะมาจี่ค่ะมาจี่ให้มันไหม้เลยเนาะค่ะวิธีการจี่หนังก็คือใช้ถ่านไฟแรงๆจั่งซี้เนาะค่ะ พอจี่จนดำทั่วแล้วเราก็จะมาทุบๆๆพอทุบแล้วเราก็จะเอามาหั่นเป็นชิ้นพอดีคำเนาะจ้ะเนาะบ่ต้องเฮ็ดชิ้นใหญ่เด้อค่ะเพราะว่าเวลาเราไปแกงไปอ่อมแล้วมันจะพองขึ้นเนาะนี่ค่ะนี่เตรียมวัตถุดิบเรียบร้อยแล้วมีผักขี้เหล็กบักแข้งพริกสดผักอีตูผักขาต้นหอมมีตะไคร้เนาะค่ะกระถินน้อยก็จะมาตำเครื่องแกงก็คือจะตำพริกแห้งก่อนจ้า หอมแดงกระถินน้อยเป็นคนที่จะบ่ตำหอมแดงลงไปนำแต่ว่าจะใช้วิธีการฝานเป็นเปียงๆเอาเนาะค่ะเนาะ ถ้าผู้ใดมักแบบตำก็สามารถเฮ็ดได้ ขั้นตอนต่อไปก็จะใส่หนังงัวที่หั่นไว้ลงไปในหม้อเนาะจ้ะแล้วก็ใส่บักพริกลงไป แล้วก็บักแข้งบักพริกลูกโดดพริกดิบก็คือใส่ลงไปเลย อิหยังที่มันสุกยากใส่ลงไปก่อนเนาะค่ะ แล้วก็ใส่ตะไคร้ทุบลงไปนำจ้า จะได้หอมๆ อันนี้ก็เป็นหัวหอมแดงที่กระถินน้อยแบบว่าหั่นไว้เนาะจ้า นี่ใส่ลงไปเลย ใส่น้ำใบยะนางข้นๆลงไปเลยจ้า น้ำใบยะนางนี่ก็คือคั้นเองเลยเนาะ นี่ค่ะ ใส่ลงไปสีหลายๆจักหน่อย เพราะว่าเดี๋ยวหนังมันก็จะแบบว่ามีความอืดความเปื่อยขึ้น แล้วก็เพื่อใส่ผักขี้เหล็กนำเนาะ อันนี้ก็คือปรุงรสค่ะ ใส่เกลือ ใส่ผงชูรสจ้า ผู้ใดบ่กินผงชูรสก็บ่ใส่เด้อจ้า แล้วก็ใส่น้ำปลาแดกนัวๆตวงๆลงไปเลย ปรุงรสชาติตามที่เราชอบเลยจ้า นี่ แต่ว่าอย่าให้มันเค็มคักเด้อจ้า เพราะว่าหนังวัวหนังควายน่ะมันจะมีความเค็มอยู่แล้วเนาะ จากนั้นก็เอาไปค้างไฟเลยจ้า นี่ใส่เตาถ่านเช่นเดิม พอเฮาค้างไปจนแบบว่ามันเดือด แล้วก็เฮาตักมาเบิ่งว่าหนังอ่ะมันเปื่อยถูกใจเฮาหรือยัง เอามาหยำเบิ่งมาชิมเบิ่งก็ได้จ้า ถ้าสมมุติถูกใจเฮาแล้ว เฮาก็จะใส่ผักขี้เหล็กลงไปเลยเนาะจ้า เป็นอันสุดท้าย นี่จ้า เบิ่งค่ะ ใบผักขี้เหล็กงามอวยรวยเลยค่ะ บ่มุ่นแน่นอน สวยงามจ้า นี่ อันนี้เป็นแกงผักขี้เหล็กแบบบ้านๆของเฮาเนาะจ้า นี่ จากนั้นเฮาก็คนให้ส่วนผสมมันเข้ากันอีกรอบนึงเนาะ นี่ เฮาก็จะแกงต่อไปให้ส่วนผสมทุกอย่างมันสุกเข้ากันเนาะจ้า ใช้เวลาประมาณ 3-4 นาทีนี่ล่ะจ้า อันนี้ก็คือสุกเรียบร้อยเข้ากันดีแล้วเนาะจ้า ต่อไปเฮาก็จะใส่ผักที่ให้ความหอมของเฮา ผักของเฮาในมื้อนี้ก็จะมีผักขา ผักอีตู่ แล้วก็มีต้นหอมนำจักหน่อยนึงเนาะค่ะ ในส่วนของผักขานี่กระถินน้อยจะใส่ลงไปเป็นยอดๆเลยค่ะ อันนี้เป็นยอดอ่อนมันเนาะค่ะ แต่ว่าสิบ่ได้หั่นบ่ได้สับอิหยังให้มันเป็นชิ้นเนาะ มักแบบได้หูดกินได้ม้วนกินเนาะจ้า มันเป็นอรรถรส นี่แล้วก็ใส่ผักอีตู่ลงไปเลย แสงในการเฮ็ดคลิปของกระถินน้อยมื้อนี้อาจจะแบบว่าบ่ค่อยสวยงามปานใดเนาะจ้า คือกระถินน้อยเฮ็ดตอนที่มันเที่ยงๆแล้วฟ้ามันครึ้มเนาะจ้า กระถินน้อยก็บ่ได้มีไฟซอย นี่จากนั้นเราก็แกงให้ผักมันแบบสุกสลดจักหน่อยนึง แล้วเราก็ซิมเบิ่งรสชาติจ้า บ่พออิหยังก็สามารถเติมได้เนาะ ถ้ารสชาติโอเคถูกใจแล้วก็ปรุงหม้อลงเลยจ้า นี่อันนี้ก็ให้เบิ่งยั่วๆไกลๆค่ะพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่คะ รสชาติจะมีความแซ่บความนัว แล้วก็จะมีความแบบขมผักขี้เหล็กแค่นิดเดียวแค่ติดปลายลิ้นพอให้รู้ว่าเป็นผักขี้เหล็กจ้า นี่ จากนั้นเราก็จะเทลงผ้าถาดเลยจ้า กินตอนเที่ยงสดร้อนๆจ้า อากาศร้อนๆ เอาเห็ดปวกจะออกจ้าพี่น้อง ผู้ใดแบบอยู่นำบ้านตามไร่ตามนาตามป่าก็ไปเก็บเห็ดปวกได้เด้อจ้า ช่วงนี้เห็ดจะออกแล้ว นี่มาเด้อมาเด้อค่ะ มากินข้าวกับแกงผักขี้เหล็กแซ่บๆนำกระถินน้อย สำหรับมื้อนี้กระถินน้อยขอตัวลาไปก่อนเด้อค่ะ ไปกินข้าวกับแกงผักขี้เหล็กก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กระถินน้อยเด้อค่ะ บ๊ายบาย อันนี้สำหรับท่านใดที่สนใจซื้อหมูแดดเดียวไปไว้กินสามารถสั่งซื้อได้เด้อจ้า แพ็คละ 200 กรัม ราคา 120 บาทจ้า เฮ็ดสดใหม่มื้อ รอบต่อรอบเลยจ้า บ่มีการใส่สารกันบูดสารกันเสียอิหยังใดๆทั้งสิ้นเนาะ สนใจแอดไลน์ @พ่อน้อย123 หรือว่าโทรมาที่ 0654904232 ได้เลยเด้อจ้า